ตอนนี้มีใครแอบชอบแอบสนใจคุณอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ หรือว่าใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะ ใบแรกของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ใบที่สองของคุณนะคะ เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ใบที่สามของคุณนะคะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะ อืม พลังงานดีนะคะเนี่ย พลังงานของคนที่เกิดในธาตุดินค่ะ พลังงานของคนที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ จริงๆอะค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เหมือนตัวของคุณเองนะคะ มีโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิตค่ะ แล้วตัวของคุณเองก็รู้สึกเหมือนกับว่าอยากรับโอกาสนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาถึงแม้ว่าบางครั้งคุณนะคะ มองหาโอกาสในชีวิตตลอดละค่ะ แต่นะคะก็ยังไม่เคยมีนะคะ โอกาสที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณเองมีความรู้สึกว่าอยากจะรับขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ เรื่องอื่นๆทั่วไปในชีวิตคือได้ทั้งหมดเลยนะ หรือแม้กระทั่งโอกาสเรื่องราวของความรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเองก็ทำได้แค่คิดนะคะ จินตนาการหวังนะคะว่ามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของตัวเอง อ่ะเดี๋ยวบีเปิดเพิ่มให้ให้อีกสักสามใบก็แล้วกันเนาะ อ่ะแปดถ้วยนะคะ สิบไม้ อืม อัศวินถือไม้ จริงๆล่ะค่ะ อย่างที่บีพูดไปหรอว่าที่ผ่านมาตัวของคุณเองคือมองรอนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะเป็นโอกาสดีๆของคุณสักทีนะคะ แล้วคุณเองก็เรียกว่าไม่เคยหมดหวังนะคะ ไม่เคยหยุดฝัน ไม่เคยที่จะมองอะไรลบๆ มองแต่มุมบวกเท่านั้น แล้วก็ดูเหมือนกับว่าที่ผ่านมาตัวของคุณเองได้มีการเดินออกจากบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งก็รักมากนะคะ อาจจะเป็นที่ทำงานเก่าก็ได้ค่ะนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นที่อยู่อาศัยเก่าๆก็ได้ที่ค่อนข้างมีความผูกพันมานานนะคะ แต่คุณเองก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งนะคะ มันอาจถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วหรือเปล่า ตัวของคุณเองก็เลยได้มีการนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อนะคะ ให้ตัวเองอะได้เจอกับสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ แล้วเมื่อคุณคิดได้แบบนั้นนะคะ คุณก็ตัดสินใจเดินออกจากตรงนั้นมาแม้ว่าจะยังคงมีความเสียดายก็ตามนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะเปลี่ยนงานใหม่ใช่ไหม ก็เรียกว่างานใหม่งานเนี้ยเป็นงานที่คุณเองอาจจะไม่เคยทำเลยค่ะ ไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยอยู่เลยบางคนนะคะ ไปไกลถึงต่างประเทศเลย อืม ก็เรียกว่าเป็นความท้าทายนะคะ ซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะดีกับอนาคตของตัวเองอ่ะบียกตัวอย่างเรื่องของการงานไว้ประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องราวของความรักก็เหมือนกับว่า คุณอาจจะเคยทุ่มเทกับความรักนะคะ ในอดีตของคุณมากๆ แล้วคุณก็พยายามที่จะแบกนะคะ ความสัมพันธ์มากๆ จนสุดท้ายแล้วคุณก็แบกต่อไปไม่ไหว คุณก็ตัดสินใจที่จะออกจากความสัมพันธ์นั้นแม้ว่าจะยังรักมากก็ตาม อืม แล้วตอนเนี้ยนะคะ บางทีก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วล่ะ แต่คุณเองก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจดีนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะว่าตอนนี้นะคะมีใครแอบชอบแอบสนใจคุณอยู่ไหมนะแปดดาบนะคะ อืม สี่ถ้วย คือดูแล้วเหมือนแอบชอบคุณมานานแล้วนะคะเนี่ย แต่คุณไม่เคยสนใจคนคนนี้เลย ก็เรียกว่าคนคนนี้ไม่เคยอยู่ในสายตาของคุณเลยนะคะ อืม หนึ่งดาบนะ สองดาบนะคะ เด่นที่คนธาตุลมนะคะเนี่ย โอเค เก้าดาบ อ่ะ ถามว่าตอนนี้มีใครแอบชอบ แอบมอง แอบสนใจคุณอยู่ไหม บีมองว่ามีค่ะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าชอบมานานแล้ว เล็งมานานแล้ว สนใจมานานแล้ว แต่ไม่เคยอยู่ในสายตาของคุณเลยนะคะ อืม สีผิวน่ะบีเห็นสองแบบนะคะ ผิวสองสีนะคะ กับผิวขาวเหลืองนะคะ ผิวสองสีจะค่อนข้างรูปร่างสูงโปร่งก็แล้วกันนะคะ รูปร่างสมส่วนสันทัดอะไรประมาณนี้นะ ส่วนผิวขาวนะคะ ก็ค่อนข้างออกไปท้วมๆหน่อย เจ้าเนื้อหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เด่นเนาะ อย่างที่บีบอกไปรองลงมาก็จะเป็นธาตุน้ำนะคะ จริงๆต้องบอกว่า เขายังไม่เคยเข้ามาสารภาพความในใจเลยนะ อืม เพราะเขาไม่รู้ว่าในตอนเนี้ยค่ะ คุณอะ เป็นยังไงนะคะอ่าเขาไม่รู้ว่าคุณอะเป็นยังไง เขาไม่รู้ว่าคุณอะสนใจเขาไหม เพราะบีรู้สึกว่าเขาดูเหมือนผ่านไปผ่านมาในชีวิตของคุณตลอด แล้วเหมือนเขาเองเคยพยายามเอาตัวเองอะเข้ามาใกล้คุณนะ แต่เห็นไหมคะ คุณก็ก้มหน้าก้มตานะคะ ไม่ได้มีความสนอกสนใจเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบีก็รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันเรียนด้วยกัน นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อืม แต่ก็เหมือนกับว่าส่องกันไปส่องกันมานะคะ มองกันผ่านไปผ่านมาโดยที่ไม่ได้มีการเปิดเผยความในใจอะไรเลยนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะเคยพูดกันละ นะคะ อาจจะเคยพูดกัน อาจจะเคยคุยกันแหละนะคะ แต่ว่ามันก็ดูเหมือนมันยังไม่ใช่เนาะ ดูเหมือนกับว่ามันยังไม่คลิก ดูเหมือนกับว่ามันยัง มันยังไม่ใช่เวลาของเราจริงๆอะค่ะ ไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกว่า คุยกันได้แค่ไม่เท่าไหร่ก็มีการหยุดคุยกันไป อืม อาจจะคุยกันได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนแบบเนี้ยค่ะ ก็มีการหยุดคุยกันไปนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าตามหน้าไพ่เลยเนี่ย ในตอนเนี้ยนะคะ มีคนแอบชอบแอบสนใจคุณอยู่ แล้วบีก็รู้สึกว่ากับคนคนนี้นะคะ น่าจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยความในใจนะคะ อ่าเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะ อืม ไพ่ใบแรกนะคะ หยุดหา ใบที่สองนะคะ ประณีต ใบที่สามนะคะ มากเกินไป ใบที่สี่นะคะ อ้อมกอดแห่งรักนะ ใบที่ห้านะคะ มีปากเสียง หรือบางทีอะค่ะ ก็อย่างที่บีบอกไปแหละว่า น่าจะเป็นคนที่ได้มีการเข้ามาพูดมาคุยกันแล้วในระยะเวลาประมาณนึง แต่ก็รู้สึกว่าเราอะค่ะ เหมือนกับว่ายังไม่ใช่ของกันและกันในตอนนั้นนะคะ คนที่เพิ่งเลิกคุยกันไปนะคะ อืม ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่จะเป็นเขาคนนั้น แล้วพี่ก็รู้สึกว่าไอ้ตอนที่เราเลิกคุยกันไปอะค่ะ มันดูเหมือนสถานการณ์ในการพูดการคุยอะ มันมีบางอย่างที่รู้สึกถึงอาการอึดอัด อาจจะเป็นไปได้ว่า อ่า ชอบมากเกินไป ห่วงมากเกินไป ต้องการมากเกินไป ในขณะที่อีกคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถที่จะให้ได้แบบที่อีกคนหนึ่งต้องการ ก็กลายเป็นไปว่า เข้ากันไม่ได้ในตอนนั้น ก็เลยได้มีการหยุดคุยกันไป อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าตามพลังงานตรงนี้บีบอกได้เลยว่าคนคนนี้เนี่ยค่ะ เขายังคงสนใจคุณอยู่ ต่อให้คุณกับเขาจะมีกำแพงใส่กันมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็ยังหวังว่าตัวของเขาเองนะคะ จะได้มีโอกาสนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ หรือได้มีโอกาสเข้ามาพูดมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อืม เขายังหวังแบบนี้อยู่นะคะ คือบีอะเห็นไพ่ที่ออกมาเนี่ยนะคะ ในคนที่กำลังแอบชอบแอบสนใจคุณน่ะ บีก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคนที่ได้มีการพูดมีการคุยแต่ยังไม่ได้เคยเปิดเผยความในใจ หรือคนคนนี้ไม่เคยอยู่ในสายตาของคุณเลยนะคะ เป็นคนที่แอบมองแอบชอบ แต่เพียงอย่างเดียวนะ ประมาณนี้นะคะ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้มากๆที่จะเจอกันในที่ทำงานหรือว่าที่เรียนนะคะ อ่า มาดูวันเกิดวันที่นะ เราก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ คนที่เกิดวันที่สิบห้านะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบสามค่ะ ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สอง ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่งค่ะ โอเคนะคะ เรียบร้อย นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ อ่า ลืมค่ะ ลืมตัวเลขที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็มีเลข ห้าสิบเก้า ห้าสิบสาม ยี่สิบสี่ สิบเอ็ด สิบสาม นะคะ แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ